กราบสวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องมาสุขุสุขคน วันนี้กินตำแตงมาม่าเกาหลีจ้ะ ผักพายคือเก่าผักพายคือเก่าได้กินอีกแล้ว เก็บซุมือก็ได้จ้ะพี่น้องจ้าถ้ามันออกแล้วนะ จนพุ่นละหอดมันย่ามมันดอกพุ่นแหละ พูนก็คือเดือน กันยาจ้ะ สิงหากันยา อืม ตำแตง อาหารเย็น อยากพร้อม อาหารคนอยากพร้อมจ้ะพี่น้อง หน่อไม้ฝรั่ง โอ้ยไม่ไม่เป็นหวัด <coughs> กลางคืนไอไอ แต่ก็กินกินน้ำอันส้มตำมันก็ได้ มาม่าเกาหลี ฮ้อน อ่านวนๆเด้อ ใส่เผ็ดเนาะ มันก็สิเผ็ดคือกันนั่นล่ะ ลวกแล้วเอามาใส่ทีหลัง มา สงกรานต์บ้านเฮาคือสิม่วนเนาะพี่น้อง โดยความระมัดระวังเด้อจ้าเล่นน้ำก็ได้ เนาะค่ะ เล่นพองาม เอาม่วนๆจ้ะ เล่นแบบม่วนๆจ้ะ สมัยสมัยเนี่ย โลกโซเชียลมันเยอะพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ได้ เล่นหยังก็ให้พองามจ้ะ นะคะ ม่วนๆ อืม ครับ ว่าสิบ่กินว่าสิบ่กินเส้นเพิ่นว่าโอ๊ยบ่กินจั่งใดคนมักกะดอกเนาะ ผักพายหน้า แซ่บๆไปไปหน่อยแซ่บ ออกบ่เบิด นี่ผักสลัดจ้ะ แบบ อืม แซ่บพี่น้องเอ๋ยมาเด้อ มื้อนี้คนเอิ้น Nang Mew อยู่เบิดมื้อในความรู้สึก เอิ้นชื่อ มื้อนี้เอิ้นชื่อมีเอิ้นชื่อ ถามไผก็ว่า ฉันไม่ได้เอิญเธออย่างนั้น เฮ็ดงานอยู่นำกัน นึกว่าเขาเอิญ นางไปหาเขาซะ บ่นางวะฉันไม่ได้เอิญเธอนางวะ ไปละค่ะ แซ่บๆ